ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพทำเงิน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องว่าอีก 5 ปี อาชีพไหนบ้างที่จะหายไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหา มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเรื่องของจักรวาล เป็นเรื่องของยุคอนาคตมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เรื่องก็มีว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งชื่อโพลิสตาร์ เป็นดาวที่ไม่เหมือนใคร เพราะมันมีอาชีพที่หลากหลายและน่าสนใจอยู่ในอวกาศ โพลิสตาร์เป็นดาวที่เจริญรุ่งเรือง และมีเทคโนโลยีชั้นสูง ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่สามารถทำงานในอวกาศได้อย่างสะดวกสบาย หนึ่งในอาชีพที่ได้รับความนิยมของดวงดาวโพลิสตาร์คือวิศวกรอวกาศ พวกเขาทำหน้าที่สร้างและบำรุงรักษายานอวกาศ รวมถึงการออกแบบสถานีอวกาศที่มีความซับซ้อน วิศวกรอวกาศต้องมีความรู้ทักษะที่สูงมาก เพราะพวกเขาต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและประสิทธิภาพของอุปกรณ์ทุกชิ้น นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อาชีพที่น่าสนใจบนดาวโพลิสตาร์ดวงนี้ ก็คือนักสำรวจดวงดาว หน้าที่ของพวกเขาคือการสำรวจและศึกษาดาวเคราะห์น้อย ดาวต่างๆที่อยู่ในจักรวาล นักสำรวจดวงดาวต้องมีความกล้าหาญ มีความอดทนสูง เพราะพวกเขาต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่ห่างไกล และไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อน การค้นพบใหม่ๆที่พวกเขาพบสามารถเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษยชาติในเรื่องจักรวาลได้ สุดท้ายนี้ยังมีอาชีพครูอวกาศ ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในการให้ความรู้และฝึกทักษะให้กับเด็กๆ และผู้ใหญ่ที่สนใจในการสำรวจอวกาศ ครูอวกาศต้องมีความรู้รอบด้าน และความสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและผู้คนที่มีความฝันในการไปสำรวจอวกาศในอนาคต ก็ได้จบไปแล้วเป็นนิทานเกี่ยวกับอวกาศให้เราได้ฟังกันไปนะ หลังจากนั้นเราจะมารับฟังว่าอาชีพที่ต้องหายไปในยุคอนาคตคืออะไรมาฟังกันเลยค่ะ
ในอนาคตอันใกล้ เทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะทำให้อาชีพบางอาชีพลดความสำคัญหรือหายไปอย่างแน่นอน มี 5 อาชีพที่มีแนวโน้มจะหายไปในอนาคตอันใกล้อีก 5 ปีนี้ ข้อที่ 1 พนักงานเก็บเงิน ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีการชำระเงินแบบดิจิทัล เช่น การชำระเงินผ่านอุปกรณ์มือถือ และการใช้เครื่องจ่ายอัตโนมัติ งานของพนักงานการเงินเก็บเงินในห้างในร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะลดลงไปอย่างมาก ข้อที่ 2 คือพนักงานธนาคาร การพัฒนาของธนาคารออนไลน์ และแอปพลิเคชันทางการเงินทำให้การทำธุรกรรมทางการเงินสามารถทำได้ง่ายรวดเร็วโดยไม่ต้องผ่านพนักงานธนาคาร ทำให้บทบาทของพนักงานธนาคารลดลงไปอย่างมาก ข้อ 3 คนขับรถแท็กซี่และรถบรรทุกด้วยการพัฒนาของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ งานในสาขาการขนส่งที่ต้องใช้คนขับจะลดลง เนื่องจากรถยนต์เหล่านี้สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ ข้อ 4 พนักงาน call center การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ และการบริการลูกค้าผ่านแชทบอทจะทำให้การบริการในการสอบถามข้อมูลลูกค้าสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้พนักงาน call center อีกต่อไป ข้อที่ 5 พนักงานโรงงานผลิต การใช้หุ่นยนต์และเครื่องจักรอัตโนมัติในกระบวนการผลิตทำให้การทำงานที่ต้องใช้แรงงานมนุษย์ในโรงงานลดลง เนื่องจากเครื่องจักรสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วกว่ามนุษย์ ในขณะที่อาชีพบางอาชีพอาจจะหายไป แต่ก็มีโอกาสดีที่จะได้รับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนไปในยุคอนาคต เพราะฉะนั้นเราได้รู้กันไปแล้วว่าจะมีอาชีพไหนบ้างที่ถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์และเครื่องจักรนะคะ ท้ายนี้นะคะเรามีไอเดียอาชีพทำเงินที่จะแนะนำให้คุณสามารถเอาไปทำเงินในยุคอนาคตได้จริงนะคะ เป็นรูปแบบอีบุ๊กราคา 399 บาท ใครเห็นคลิปนี้ฟังคลิปนี้รับไปเลยราคาสุดพิเศษแค่ 199 บาท สนใจรักทักแชทหรือ LINE แอดคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพทำเงิน 10 ล้านสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง